ไปค่ะทุกคน วันนี้เองมาเที่ยววัดปราสาทนครหลวงกัน ใครสายไหว้พระขอพรแบบมีดีเทลอะต้องมานะ ที่นี่คือสวยมาก เริ่มที่หน้าวัดเลยจะมีจุดถวายผลไม้ของชอบของท่านจัดให้ครบ ส่วนตัวปอนนะถวายเป็นมะม่วง เพราะว่าเกี่ยวกับการงานโชคลาภโดยตรงเนาะ ส่วนพี่สาวอะถวายเป็นแบบครบเซตไม่ได้ระบุ เพราะว่าการงานการเงินโชคลาภสุขภาพอะไรเงี้ย เขาว่ากันว่าถ้าให้ของที่ท่านชอบอะพรจะสมหวังเร็วขึ้น บนปราสาทอะทางวัดไม่นำให้เอาของขึ้นไปไหว้นะ ต้องไหว้ข้างล่างให้เสร็จ พอไหว้เสร็จเราจะเอาผลไม้ไปวางไว้ข้างหน้า หลังจากที่ลงมาจากปราสาทค่อยแวะมาลากลับบ้าน ทางวัดเขาเตรียมถุงไว้ให้พร้อมเลย เพื่อเอาไปกินเพื่อเป็นสิริมงคลของเราอะพอเดินเข้าไปในวัดลึกๆใช่ไหมเงียบมาก บรรยากาศคือดีมาก ปราสาทตั้งอยู่ตรงกลางแบบว่าอลังการมากเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังแม่การะเกดเลยแม่เอ้ย วันที่ปอนไปอะคนค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าไม่นานนะเขาแบบแป๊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 บเดียวก็ถึงแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ เวลาขอพรน่ะเลือกฝั่งดีๆนะ ฝั่งซ้ายขอเรื่องสุขภาพ ฝั่งขวาขอเรื่องโชคลาภการงานแบบปังๆ อย่าลืมเตรียมแบงค์20ไป2ใบให้พร้อม ขอพรให้พูดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดคำขอพร1ข้อ แล้วก็นำเงินใส่ลงไปในขันอีกใบอ่ะเก็บไว้ใส่กระเป๋าติดตัวของเราเพื่อเป็นขวัญถุงเนาะแล้วก็อย่าลืมนะ กระซิบหูหนู กระซิบเบาๆ บอกพรของเรากับหนู เขาว่ากันว่าหนูจะเอาไปกระซิบให้ท่านได้ยินเร็วขึ้น บอกเลยวัดนี้ไม่ใช่แค่ที่เที่ยว แต่คือสถานที่พักใจจริงๆอ่ะและได้หวังในสิ่งดีๆ อีกครั้ง บอกเลยวัดนี้ไม่ใช่แค่ที่เที่ยว แต่คือสถานที่ที่ได้ใจได้พัก และได้หวังในสิ่งดีๆ อีกครั้ง ได้รูปสวยๆด้วย สายมูต้องมาแล้วแหละ อย่าลืมแวะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันนะเด้อ